กล้องแก้วสิรินิมิตกุลนะครับ ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ ยาเสพติดและก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับในวันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีนะครับบุคคลสำคัญของชาวเขาฉกรรจ์เรานะครับท่านแพทย์ไผ่แก้วสิรินิมิตกุลบุคคลที่มีคุณูปการต่อชุมชนของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับขอขอบพระคุณนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมทุกคืนนะครับตลอดระยะเวลาห้าคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านที่ได้นำพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านแพทย์พคนเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใครที่มาเขาฉกรรจ์จะต้องเป็นไข้มาลาเรียแต่คนบ้านเก่าเขาฉกรรจ์นอนไม่กางมุ้ง ก็ไม่เป็นไข้มาลาเรียนะครับ นะครับก็มีหมอดีอยู่ใกล้ๆตัวนะครับก็ถือว่าวันนี้ครอบครัวแก้วสิรินิมิตกุลและชาวเขาฉกรรจ์นะครับได้สูญเสียบุคคลอันเป็นสุดที่รักยิ่งเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของชาวเขาฉกรรจ์นะครับก็ตั้ง นะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ มาร่วม นะครับดารุณีภูลประสิทธิ์นะครับ อดีตประธานสภาจังหวัดสระแก้วสจคนเก่งของเขาฉกรรจ์เรานะครับท่านกำนันอนิชาชัยโย กำนันตำบลเขาฉกรรจ์ท่านนายกสุริยางามสุบลรัตนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาฉกรรจ์นะครับท่านนายก โจทย์แดงจันทร์นะครับว่าที่ร้อยตรีโจทย์แดงจันทร์นายกเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์นะครับครับ ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าเจ้าภาพเขียนมาว่าล้อล้อต่อเลยอาจจะร้อยตรีมีคนประท้วงว่าร้อยตำรวจเอกว่างั้นนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่าน ร้อยตำรวจเอกเมฆสิทธิ์เล็กทุมนะครับ นะครับสทคนเก่งของเราหลังจากเกษียณออกจากตำรวจมาแล้ว ด้วยคุณงามความดีที่ทำไว้เมื่อครั้งที่เป็นตำรวจนะครับมีน้ำจิตน้ำใจ นะครับ ก็ท่านก็ได้รับเลื่อนมาเป็นนะครับสทคนเก่งนะมาช่วยพัฒนาเขาด้วยกันขอบคุณท่านปัญญาบุญแจ้งนะครับก็เขียนข้างหน้ามาว่าสทผมก็นึกว่าเป็นสิบโทใช่ไหมนะครับ ก็ต้องขอบขอบพระคุณมากนะครับท่านประธานสภา คนเก่งของเทศบาลเขาฉกรรจ์ คุณแตนนะครับนิพาวันพระสุธาท่านผอ.กฤษณะ สุนทรกิจพาณิชย์นะครับ นะครับประธาน สหกรณ์ออมทรัพย์ผู้อดีตนะครับเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคมนะครับวันนี้ก็ยังรำลึกถึงชาวชาวเขาฉกรรจ์อยู่วันนี้ก็ให้เกียรตินะครับมาร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลนะครับขอบคุณท่านอดีตรองนายกนะครับธนโชติเทียนรุ่งโรจน์นะครับรองนายกเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ นะครับท่านนายกนะสุริยานามสกุลรัตนาขอบคุณมากนะครับ ท่านกำนันอ่อนวิชาท่านดรุณีภูกสิทธิ์นะครับท่านวิโรจน์ นะครับรองเอกนะครับนามสกุลรัตนานะครับทุกท่านให้เกียรติกับครอบครัว เขาเรียกว่าไปสู่สัมปรายภพ นะครับก็เป็นความตั้งจิตตั้งใจของพวกเรานะทุกท่านก็เอารอนะครับด้วยด้วยความตั้งใจว่าจะขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์นะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับบุคคลสำคัญของเรานะครับของชาวเขาฉกรรจ์ นะครับในอดีตเคยช่วยชีวิตคนไว้มากมาย นะด้วยยาพื้นบ้าน นะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานด้วยความรัก ด้วยความเมตตา เมตตาต่อญาติพี่น้องวงวานญาติมิตรเป็นคนมีน้ำใจ อารมณ์ดีใจดีนะครับการมาทำบุญในวันนี้เชื่อว่าทุกท่านมาด้วยความตั้งใจที่จะ อุทิศกัลปนาผลทักษิณานุปทานนี้ให้กับท่าน